เพลงนี้ แต่เธอ เธอที่ทำให้ฉันต้องเสียใจเธอที่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ เพลงนี้ ฝากไว้ เธอที่ทำให้ฉันหลงงมงายทรมานกับความฝันบ้าบอ ขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอไม่พบรักที่จริงใจขอให้เธอผิดหวังเรื่อยไปจะรักใคร ต้องเสียใจ ขอให้เธอต้องทุกข์ทน ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอสุดท้าย ฉันคอยเธอกลับมานะนะนะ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  นะ ก็ชีวิต ที่มันขาดเธอ นั้นจากกันที่มันช่างว่างเปล่ามันกับฟ้าที่มันไร้ดวงดาวและที่ฉัน บอกไว้ ไม่ตั้งใจ ที่จะคิดร้ายอะไรก็แค่กลัวว่าเธอเสียไปจริงๆก็เลยต้องขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอไม่พบรักที่จริงใจขอให้เธอผิดหวังเรื่อยไปจะรักใคร ต้องเสียใจ ขอให้เธอต้องทุกข์ทน ขอให้เธอต้องร้อนรนจนทนไม่ไหวขอให้เธอเจ็บช้ำปางตายและขอสุดท้าย ฉันคอยเธอกลับมานะนะนะฉันคอยเธอกลับมานะนะนะฉันคอยเธอกลับมานะนะนะฉันคอยเธอกลับมา นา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 
Thank you. ขอให้นี่จาก The Bottom Blues ของเรานั่นเองนะครับอ่านะฮะวันนี้ก็มาเล่นให้ได้ฟังกันสดๆด้วยนะครับ นอกจากมีมิวสิกวิดีโอมาให้พวกเราได้ดูกันแล้วนะครับเอาละครับ
ครับผม
ก็ก่อนไปแน่นอนนะฮะควรจะต้องให้ฝากถึงทุกๆคนที่กำลังชมรายการอยู่หน่อยก็แล้วกันครับผมสำหรับ
ครับ
The Bottom Blues ครับผมเชิญเลยครับ
ฝาก ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อ่า
ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรา The Bottom Blues นะครับเพลงขอให้นะครับ
ครับ อ่า
ก็ขอกันเข้ามาเยอะๆ
อ่า
ขอให้ขอกันเข้ามาเยอะๆทาง Channel V เนี่ยแหละนะครับผม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็มิวสิกวิดีโอออกแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขอฝากงานแถลงคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มของพวกเรานะครับผมวันที่
อ่า ครับ
เก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ ที่โซนิกเอกมัยเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับผมมาเชียร์กันเยอะ
อ่า แน่นอนนะฮะบัตรห้าร้อยบาทอย่างที่บอกไว้ใช่ไหมครับผมก็ซื้อได้ที่สนามหลวงอ่าแล้วก็
ๆครับผม ครับชั้นสามสิบสอง ครับ
นะครับติดตามกันได้ทางช่องทางต่างๆนะครับผม
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับ The Bottom Blues นั่นเองนะครับที่มาพูดคุยในรายการกับเรานะครับอ่าแต่ก่อนไปนะฮะในวันนี้นะครับเดี๋ยวเชิญทุกๆคนนะครับผมไปดูคอนเสิร์ตดีๆกันดีกว่านะครับเป็นคอนเสิร์ตสำหรับจิตอาสานะครับใน The Love and Hope Charity Concert for Cancer Care by วัฒโนสถ Hospital นั่นเองนะครับก็พบกันนะฮะทั้ง อี ที ซี นะครับ Boy Peacemaker Boy ไตรลิปตา แล้วก็หนุ่ยนันทการนะครับบัตรราคา หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท มีบัตร วี ไอ พี สองพัน บาท ก็จะได้รับ ซี ดี อัลบั้มนะครับแล้วก็ T-shirt ไปด้วยนะฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็ซื้อกันได้เลยนะครับนี่คือ The Love and Hope Charity Concert for Cancer Care by วัฒโนสถ Hospital นะครับ นะวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้แล้วนะครับก็คือวันเสาร์นะฮะวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับส่วนช่วงหน้านะครับมีอีกหนึ่งปาร์ตี้นะครับผมกับ Cornetto V Devils and Angels Party Concert นะฮะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับ V Friday กันในวันศุกร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะฮะอยากจะได้ Fast Track นะฮะเป็นบัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเรารับ หนึ่งพัน คนเท่านั้นและในวันศุกร์นี้เราแจกกันแค่ห้าร้อยคนแต่ใครอยากได้ก่อนโทรมาเลยนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์หมายเลขนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยหน้าไมค์กันนะครับพร้อมบอกว่าคุณอยากไปดูใครใน Cornetto V Devils and Angels Party Concert ในครั้งนี้มาโทรมาเลยครับหมายเลขนี้เดี๋ยวทีมงานรอรับสายอยู่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายส่วนตอนนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับศิลปินของเรา The Bottom Blues นั่นเองนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มันขาดเธอ มันจากกันที่มันช่าง